อินฟินิตเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เล่าสนุกครับเพราะมันทําตัวพิลึกมากไม่ก็จะเป็นไปตามสามมันสํานึกของเราเท่าไหร่มันก็เลยจะมี Stick ll, าร adox ที่เกี่ยวข้องกับอินฟินิตี้อยู่เนี่ยเยอะมากๆในวันนี้ผมจะหยิบม,มาเล่าให้ฟังกันทั้งหมด5เรื่องด้วยกันครับผมบอกเลยว่าผมชอบอันดับที่1มากที่สุด และมันก็เป็นเรื่องที่ผมยังไม่เคยเอามาไลฟ์ฟังกันในช่องนี้ด้วยครับเรื่องมาที่อันดับที่5อันที่พิลึกน้อยที่สุดในวันนี้นะครับาดอกของซีโนครับนักปราทชาอกรีกโบราณคนเนี้ยเขาบอกว่าในการที่เราจะเดินจากจุด A ไปจุด B เนี่ยเราจะต้องเดินไปครึ่งทางก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องเดินไปอีกครึ่งทางที่เหลือ แล้วก็อีกครึ่งทางที่เหลือไปเรื่อยๆครับก็คือถ้าเราอยากจะเดินไปที่จุดบีเราจะต้องเดินผ่านจุดครึ่งทางที่มีอยู่เป็นอินฟินิตี้จุดในลิสต์เนี้ยให้ครบก่อนครับแต่ว่าปัญหานี้ก็คือถ้าเกิดลิสต์ของสิ่งที่เราต้องทำมันยาวเป็นอินฟินิตี้แล้วเราจะไล่ทํามันให้ครบได้ยังไงตามคำนิยามมันก็บอกอยู่ครับว่าลิสต์นี้ยาวไม่รู้จบเพราะฉะนั้นซีโนเขาก็เลยอ้างเหตุผลตามนี้ครับ เพราะเราไม่สามารถลงมือทำของอินฟินิตี้อย่างให้ครบได้เราก็เลยไม่สามารถเคลื่อนที่ไปถึงปลายทางได้ถ้าเกิดคนไหนที่เคยอ่านจูจูสึไคเซนเนี่ยจะคุ้นๆว่าอันนี้คือพลังของโกโจซาโตรุครับแต่ว่านักณิตศาสตร์เนี่ยบอกว่าไม่ครับเราสามารถทำงานอินฟินิตี้อย่างให้เสร็จในเวลาจำกัดได้ถ้าเกิดแต่ละสเต็ปเนี่ยมันใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆครับก็คือการเดินสเต็ปแรกเนี่ยเราใช้เวลาครึ่งหน่วยแล้วต่อมาก็จะใช้เวลาครึ่งของครึ่งหน่วย เพราะว่าระยะทางมันสั้นลงทีละครึ่งไปเรื่อยๆครับซึ่งเราสามารถหาผลบวกที่ยาวเป็นอนันต์แบบนี้ออกมาได้ว่าเราจะต้องใช้เวลาทั้งหมด1ห,หน่วยเพื่อเดินจากจุด A ไปที่จุด B ก็คือเราสามารถลงมือทํางานอินฟินิตี้อย่างให้เสร็จในเวลาจํากัดได้ครับซึ่งดีมากๆเพราะไม่งั้นเราก็จะเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้เลยครับแต่ว่ามันก็จะแปลว่าพลังของโกโจนเนี่ยก็คือขี้โมครับอินฟินิตี้มันไม่ได้ทํางานแบบนั้น นี่ยแหละคือซีโนพาราดอกซ์ที่ทั้งเก่าแล้วก็แก้ได้ง่ายๆแบบนี้มันก็เลยเป็นได้แค่อันดับที่5ครับต่อมาอันดับที่4นะครับก็คือเกรเบียลฮอนเครื่องเป่าของเทพเกรเบียลครับเป็นวัตถุ3มิติหน้าตาเหมือนกรวยอันนี้ที่มีความยาวไปทางขวาเป็นอินฟินิตี้ยาวไปเรื่อยๆไม่รู้จบครับเพราะงั้นมันก็เลยจะต้องมีพื้นที่ผิวเป็นอินฟินิตี้ไปด้วย แต่ว่าความพิลึกเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับเพราะว่าเกเบรียลฮอนมันมีปริมาตรไม่อินฟินิตี้ครับคือเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยของที่มันยาวเป็นอนันต์แบบเนี้ยแปลว,ว่ามันก็ควรจะต้องมีปริมาตรเป็นอนันต์ไปด้วยดิเพราะว่ามันมีปริมาตรเพิ่มขึ้นไปทางขวาได้แบบไม่รู้จบใช่ไหมแล้วมันจะมีปริมาตรจํากัดได้ยังไง อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับผลบวกที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ครับที่มันก็จะมีจำนวนตัวเลขไม่จํากัดเหมือนกันสามารถมีตัวเลขตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นทางขวาไปได้เรื่อยๆแต่ว่าเราก็ยังสามารถหาค่าผลบวกออกมาได้อยู่ดีเป็นเพราะว่าค่าตัวเลขทางด้านขวาเนี่ยมันมีค่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับตัวทางด้านซ้ายเหมือนกับที่ปริมารของเกเบรยลฮอนเนี่ยส่วนใหญ่มันเทไปอยู่ทางด้านสายครับ วิธีการวาดเกเบรียลหอนนะครับคือเราจะเอาเส้นกราฟ y เท่ากับเซส่วน x เนี่ยมาหมุนเป็นวงกลมรอบแกนแค่นี้เองครับมีปริมาตรเท่ากับพายลูกบาทหน่วยไอสามจ่ากว่าๆนั่นแหละครับคนไหนที่เรียนแคลคูลัสมาแล้วจะลองเอาไปคิดอยู่เล่นๆก็ได้ครับแต่ว่าอันเนี้ยมันแปลว่าเราจะสามารถใช้สีทาบ้านแค่3ถังกว่าๆก็พอแล้วเทลงไปในเนี้ยได้จนเต็ม เพื่อทาสีพื้นที่ผิวภายในกล้วยที่มีความกว้างเป็นอินฟินิตี้ได้ครับใช้สีปริมาณจำกัดมาทาลงบนพื้นที่ที่กว้างอินฟินิตี้ได้พิลึกไหมล่ะครับอันนี้แหละคืออันดับที่4ของเราในวันนี้เกรเบียวฮอนครับ ก่อนที่จะไปตอนที่อันดับที่3นะครับผมจะขอแวะขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ก็คือเมมเบอร์ของช่องแมตต์ล้อฟังทุกท่านเลยครับที่ช่วยสปอร์ตให้เราสามารถทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ทุกคนดูกันได้ฟรีๆซึ่งเมมเบอร์เหล่านี้เขาก็จะได้ดูวิดีโอตอนใหม่ก่อนคนอื่นแล้วก็ได้สิทธิ์ในการโหวตด้วยหัวข้อวิดีโออย่างหัวข้อของเราในวันนี้ด้วยครับถ้าใครอยากจะเข้ามาช่วยกันสปอร์ตช่องแมตตล้อยฟังนะครับก็สามารถกดสามัครเป็นเมมเบอร์ได้เลยที่ปุ่มสมัครด้านล่างครับขอบคุณมากครับต่อมาอััััันนดดบบทีี่3ครรรอุกกม ถ้าเกิดผนถามว่าเลขตัวนี้หนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับมีค่าเท่าไหร่อ่ะเราจะคิดยังไงครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเลขตัวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจับคู่มันแบบเนี้ยเลขหนึ่งกับลบหนึ่งมันก็จะหักล้างกันไปหมดพอดีเหลือศูนย์ครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะอยากจับคู่แบบนี้ก็ได้คือ1กับลบ1เนี่ยหักล้างกันเหมือนกันแต่ว่าข่าวเนี้ยเรายังเหลือเลข1ตัวซ้ายสุดอยู่ พราะงั้นผลบวกนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ1นึ่งครับงงแล้วดิเลขตัวเดียวกันคิดได้2แบบคําตอบออกมาไม่เหมือนกันแหมนี่ยังดีนะที่มีแค่2วิธีถ้าเกิดมีวิธีที่3เข้ามาอีกเนี่ยคงแย่เลย ถ้าเกิดเราจับผลบวกมเมื่อกี้ก๊อปออกมาเป็น2ตัวแล้วเลื่อนไปทางขวา1ทีนะครับเราก็จะเห็นว่าบวก1กับลบ1เนี่ยมันจับคู่กันได้เหมือนกันแต่ว่าข่าวเนี้มันจับคู่กันตามแนวตั้งเพราะงั้นเราก็เลยบอกว่า s บวกกับตัวเองแล้วได้เท่ากับ1หรือก็คือผลบวก S เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ0.5ครับ เลขตัวเดียวกันคิดได้3แบบผลออกมาไม่เหมือนกันเลยอันนี้แหละคือความพิลึกของอินฟินิตี้ครับก็คือเราเคยเรียนกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอ่ะว่าตอนที่เราบวกเลขหลายๆตัวเนี่ยเราจะเอาวงเล็บไปใส่ตรงไหนก็ได้หรือว่าสลับที่ตัวเลขยังไงก็ได้ไม่ว่ายัางไงผลมันก็จะออกมาเหมือนกันหมดซึ่งถูกต้องแล้วครับแต่ว่ากฎเกณฑ์ในโลกของผลบวกจำกัดเนี่ยมันเอามาใช้ในโลกของผลบวกอนันต์ไม่ได้ครับสำหรับเคสบวก1ลบ1ที่เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นผลบวกที่เขาเรียกว่าอานุกรมลู่ออกเราก็เลยไม่สามารถกําหนดค่าใดค่าหนึ่งให้กับมันได้ครับแต่ว่ามันก็จะมีผลบวกอย่างเช่นอันนี้ครับที่ถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับมันเลยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับล็อก2แต่ว่าเราสามารถสลับที่หรือว่าเปลี่ยนหมู่การบวกให้มันกลายเป็น0ย์หรือว่ากลายเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราเลยครับถ้านใหนรรู้วิธีเนี่ยก็เอามาแชร์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับนี่แหละคือความพลึกของผลบวกอนันต์ในอันดับที่3ครับเขาแกล้อันดับที่1เข้าไปทุกทีนะครับอันดับที่2อง r ร adox ของกาลิเลโอครับคือเราจะเรียกตัวเลขบางตัวอย่างเช่น1 4, ึ่ว่า perfect square เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นมาจากการยกกําลัง2ครับซึ่งกาลิเลโอเนี่ยเขาบอกว่าเลข perfect square ์มันเป็นจำนวนเต็มหมดทุกตัวแต่ว่ามันมีเลขจำนวนเต็มอยู่เยอะมากที่ไม่ใช่ perfect square เพราะฉะนั้นตามสามารถสำนึกของเราเนี่ยเราควรจะสรุปว่ามันมีเลขจำนวนเต็มอยู่เยอะกว่า perfect square ใช่ปะ่ะแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือเรารู้ว่าเรามีเลขจำนวนเต็มอยู่ infinity ตัว แล้วเราก็มี perfect square อยู่ infinity ตัวเท่ากันเพราะว่าเราสามารถสร้าง perfect square ตัวใหม่ออกมาได้เรื่อยๆไม่มีขีดจำกัดเพราะงั้น2แนวคิดเนี้ยมันก็เลยขัดแย้งกันเองครับสรุปว่าเราควรจะพูดว่า infinity มากกว่า infinity อย่างที่เราพูดถึงตอนแรกหรือว่า infinity เท่ากับ infinity กันแน่เพื่อที่จะเป็นการตัดปัญหาปวดหัวแบบนี้นะครับกาลิเลโอเนี่ยเขาก็เลยกำหนดไปเลยว่าเราไม่สามารถเปรียบเทียบขนาดของ infinity ได้ ไอเรื่องมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแค่เรื่องของตัวเลขธรมธรมดาาเท่านั้นไม่สามารถเอาไปใช้กับอินฟินิตี้ได้ครับคือถ้าเกิดเราฝืนไปเปรียบเทียบมันแล้วเกิดพาราดอกซ์เนี่ยก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบมันดีห้ามเปรียบเทียบไปเลยตัดปัญหาไปที่ต้นเหตุครับซึ่งมันมักง่ายเกินไปครับ เพราะงั้นนักณิศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยจะต้องกําหนดวิธีในการเปรียบเทียบอินฟินิตี้ขึ้นมาครับแต่ก่อนหน้านั้นผมจะขอถามอะไรเล่นๆกันก่อนครับผมถามว่าระหว่างแบงค์ยี่สิบอินฟินิตี้ใบกับแบงค์ร้อยอินฟินิตี้ใบเนี่ย ตัวเลือกไหนมีมูลค่ามากกว่ากันครับแต่ละคนเนี่ยจำคำตอบของตัวเองเอาไว้ก่อนจะกดโพสตแล้วลงไปคอมเมนต์ก็ตอบของตัวเองไว้ก็ได้ห้างขี้โกงนะครับอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวฝนจะกลับมาเฉลยครับแต่ว่าวิธีที่นักคณิตศาสตร์ใช้ในการเปรียบเทียบอินฟินิตี้นะครับก็คือเขาจะเอามันมาจับคู่เข้าด้วยกันครับอย่างเช่นเลขเพอร์เฟกต์สแควร์กับเลขจำนวนเต็มเนี่ยมันเป็นอินฟินิตี้ที่มีขนาดเท่ากันเพราะเราสามารถจับคู่มันแบบ1ตอนน่อ1นได้ครบทุกตัวครับ คือจะมาแกล้งโง่อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงถ้าเกิดจับคู่กันแบบนี้แล้วเนี่ยแปลว่าฝั่งนี้มีเยอะกว่าเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่นับนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราสามารถจับคู่มันสวยๆแบบนี้ได้ครับเพราะงั้นเราก็เลยจะสามารถย้อนกลับไปตอบกาลิเลโอได้แหละว,ว่าจํานวนเต็มกับเพอร์เฟกต์สแควร์เนี่ยมันมีจำนวนเท่ากันครับเพราะฉะนั้นคําตอบของปัญหาแบงค์ยีกับแบงค์ร้อยเมื่อกี้นะครับเราก็ควรจะต้องตอบว่า2ตัวเลือกนี้มีค่าเท่ากันครับ เพราะาเราสามารถจับคู่เงินทุกบาทของ2ตัวเลือกนี้เข้ากันได้หมดเพราะฉะนั้นจะเป็นแบงค์ยีหรือว่าแบงค์ร้อยก็ไม่ต่างกันเลยครับถ้าเกิดเรามีมัน i n นฟินิตี้ใบเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าเท่ากันทุกประการครับใครเดาถูกเดาผิดมาคอมเมนต์บอกให้ผมรู้ด้านล่างหน่อยนะครับสุดท้ายนะครับรลดอกซี่พิลึกที่สุดที่ผมชอบที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในวันนี้นะครับก็คือปัญหาไหากับลูกบอลครับคำถามก็คือ าเกิดเรามีไหยอยู่ใบหนึ่งที่ข้างในมีลูกบอลใส่อยู่1ลูกนะครับเสร็จแล้วเราจะลงมือทําแบบนี้ซ้ําไปเรื่อยๆครับหยิบบอลในไหทิ้งไป1ลูกเสร็จแล้วใส่กลับลงไปเพิ่ม2ลูกทำซ้าไปเรื่อยๆอินฟินิตี้ครั้งเสร็จแล้วถามว่าในตอนสุดท้ายอ่ะเราจะมีลูกบอลใส่อยู่ในไหยอยู่กี่ลูกครับเราพูดถึงเรื่องการทํางานอินฟินิตี้อย่างไปแล้วใช่ปะ ถ้าเกิดเราทำแต่ละสเตปเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานอินฟินิตี้อย่างให้เสร็จได้ในเวลาจำกัดครับเพราะงะั้นเราสมมตินะครับว่าเราหยุดลูกบอลเข้าออกแบบเนี้ยเร็วขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วอ่ะเราทำครบหมดทุกสเตปหลังจากที่เวลาผ่านไป1ห,หน่วยแล้วในหายจะมีลูกบอลเหลืออยู่กี่ลูกครับคำตอบที่ตรงไปตรงมาที่สุดเนี่ยก็คือในหายไม่ควรจะมีอยู่อินฟินิตี้ลูกใช่ไหมครับเพราะว่าเน็ตกันแล้วเนี่ยหลังทำแต่ละสเตปเราจะมีลูกบอลเพิ่มขึ้นมา1ลูก แปลว่ายิ่งเราทําซ้าไปเรื่อยๆอลูกบอลมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นอินฟินิตี้ลูกครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมมองแค่ทิดเดียวเลยนะครับมันอาจจะเปลี่ยนจากลูกบอลในหายอินฟินิตี้ลูกกลายเป็นไม่มีบอลซักลูกเลยก็ได้ครับถ้าเกิดเราเขียนตัวเลขบนลูกบอลแต่ละลูกนะครับตอนแรกสุดเรามีลูกบอลเบอร์หนึ่งอยู่ในหายเสร็จแล้วสเต็ปแรกเราหยิบบอลเบอร์หนึ่งทิ้งแล้วใส่2กับ3ลงไปสเต็ป2หยิบเบอร์2ทิ้งใส่4กับ5ลงไป สเต็ปสหยิบเบอร์3าทิ้งใส่6กับ7ลงไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือในสเต็ปที่ N เนี่ยเราจะหยิบบอลเบอร์ N อทิ้งไปสําหรับทุกจำนวนเต็มบวก N ครับทีนี้ผมอ้างว่าในหายตอนสุดท้ายนะครับมันจะไม่มีลูกบอลหลงเหลืออยู่เลยเพราะว่าลูกบอลทุกลูกจะถูกหยิบทิ้งไปแล้วแน่ๆครับตอนท้ายสุดเนี่ยเราไม่มีทางมีลูกบอลเบอร์ส0อยู่ในหายได้ เพราะว่าบอลเบอร์10ถูกหยิบทิ้งไปแล้วตอนสเต็ปที่10เบอร์100ถูกหยิบทิ้งไปแล้วตอนสเต็ปที่ร้อยเบอร์หนึ่งแถูกหยิบทิ้งไปแล้วตอนสเต็ปที่1นึ่งแสก็คือเราไม่สามารถมีลูกบอลเลขไหนเลยอยู่ในหายตอนสุดท้ายได้แปลว่าหายจะต้องว่างเปล่าไม่มีลูกบอลเหลืออยู่ข้างในเลยครับอันนี้แหละคือ2แนวคิด2มุมมองที่ถูกต้องตามหลักตรกะทั้งคู่ แต่ว่ามันให้คําตอบออกมาไม่เหมือนกันครับหรือว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนวิธีคิดอีกนิดเดียวนะครับแทนที่แต่ละสเต็ปเราจะทิ้งเลขน้อยสุดที่อยู่ในหายทิ้งไปเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเราจะทิ้งเลขมากสุดที่อยู่ในหายแทนครับถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาเป็นตอนท้ายมีบอลในหายอินฟินิตี้ลูกหรือว่าถ้าเกิดเราหยิบทิ้งแบบสุ่มไม่สนเบอร์เลยเนี่ยเราก็จะได้ว่าตอนท้ายไม่มีบอลในหายซักลูกเลยอีกแล้วครับก็คือมันมีคําตอบได้หลายคําตอบมาก แล้วแต่รายละเอียดเลยว่าเราเลือกทิ้งลูกบอลเนี่ยยังไงเพราะงั้น p r adox หกับลูกบอลอันเนี้ยมันก็เลยเป็นข้อเดียวในวันนี้เลยที่มีคําตอบที่ถูกต้องหลายคําตอบครับพิลึกจริงๆสมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ครับถ้าเกิดผมพลาดปร adox เด็ดๆอันไหนไปเนี่ย คอมเมนต์ให้ผมรู้ด้านล่างได้นะครับไม่แน่นะเพราะอาจจะรวมเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกทีวันหลังก็ได้ครับในระหว่างนั้นผมฝากกดไลค์กด s u b ส cribe กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูหรือว่าจะโดเน a t โดยตรงเลยก็ได้ผ่านทาง QR code ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆขอบคุณครับสุดท้ายผมขอขอบคุณเบอร์เลวสามทุกท่านเลยครับคุณเดบาหาคุณทนานะคุณทายาทคุณสาโรธคุณสแตมพีพีคุณดร์คลัยเวอร์คุณกล้านรงคุณภาคคุณกริบบุญคุณเอ็นเอคุณตุนเอคุณ คุณนี่ปุณเดบรนคุณจ็อบรีดานันคุณวรรัตคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมคเกอร์คุณกระจรเทพคุณพลแล้วก็คุณ TCM ครับขอขอบคุณทุกคนมากครับ